สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ หนึ่ง สอง สาม มาออกกำลังกายกันเถอะกันอีกแล้วนะคะ อี พี นี้นะคะเราจะมาดูเครื่อง shock wave นะคะที่ใช้รักษาอาการปวดส้นเท้า หรือว่ารองช้ำนะคะ ท้ายคลิปก็จะมีท่ายืด ท่าออกกำลังกาย แถมให้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตนะคะในการใช้เครื่องมือหนึ่งที่ชื่อว่า shock wave นะคะในการรักษาผู้ป่วยที่เอ่อเป็นโรครองช้ำนะคะหรือมีอาการเจ็บบริเวณส้นเท้าเดินลงน้ำหนักแล้วเจ็บนะคะ ตัวนี้เป็น shock wave นะคะหรืออีกชื่อไทยภาษาไทยเรียกว่าคลื่นกระแทกนะคะในการใช้เครื่องนี้เราจะส่งคลื่นกระแทกลงไปเพื่อให้เกิดอาการบาดเจ็บซ้ำและเกิดการรักษาขึ้นมาใหม่นะคะจะช่วยลดอาการปวดแล้วก็อาการอักเสบได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในแต่ละรายในแต่ละเคสค่ะต้องให้ขึ้นอยู่กับนักกายภาพเป็นคนตัดสินใจด้วยนะคะ เริ่มแรกก็คือจะลงเป็นเจลอัลตราซาวด์ก่อนนะคะ โอเค จะเริ่ม shock wave แล้วนะคะถ้าคนไข้รู้สึกว่าเจ็บจนทนไม่ไหว ให้บอกนะคะไม่ต้องทนนะ จะเสียงดังนิดนึงนะคะ เจ็บไหมคะ โอเค หลังจากเราใช้เครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาก็จะสอนท่ายืดเล็กๆน้อยๆนะคะในการยืดบริเวณส้นเท้าน่องนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อหลังต้นขานะคะ โดยเราจะมีอุปกรณ์คือเบลต์ตัวนี้นะคะใครไม่มีอยู่บ้านใช้เป็นเชือกหรือผ้าขาวม้าได้เลยนะคะ นำมาใส่บริเวณเท้านะคะด้านที่เป็นรองช้ำเนาะอ่ะอย่าเพิ่งยกนะคะใส่ไว้ก่อนโอเค คนไข้ถือเชือกตัวนี้เลยนะคะในการยืดนะคะ มือที่เราจับตรงนี้มีไว้ดึงให้ตึงไม่ได้ไว้ให้ยกขานะคะจากนั้นให้คนไข้ค่อยๆยกขาตัวเองขึ้นค่ะ ให้รู้สึกตึงๆเล็กน้อยไม่ให้เจ็บนะคะประมาณนี้ตึงหรือยังคะเจ็บไหมคะไม่เจ็บเนาะพอรู้สึกตึงแล้วให้กระดกปลายเท้าชี้หน้าตัวเองจะตึงมากยิ่งขึ้นตึงมากไหมคะไหวไหมโอเคถ้าไหวนะคะให้ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบแต่ถ้าไม่ไหวให้ผ่อนขาลงค่ะให้แค่ตึงๆเล็กน้อยกระดกไว้ค่ะโอเคค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบนะคะจากนั้นค่อยๆเอาลงค่ะ ครึ่งหนึ่งหรือสุดก็ได้นะคะ นับเป็นหนึ่งค่ะ แล้วทำซ้ำค่ะ กระดกไว้นะคะ โอเค สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะคะ วันหนึ่งทำสามถึงห้าเซตได้เลยทั้งสองข้างนะคะ แนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่เป็นโรครองช้ำเนาะจะเจ็บบริเวณส้นเท้านะคะ ให้อยู่บ้านนะคะ หาเป็นถุงเท้ามาใส่ไว้หรือเป็นรองเท้าเอ่อที่ใส่ในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพเนี้ยสามารถใส่ไว้เลย มันจะลดแรงกระแทกกับพื้นที่ทำต่อบริเวณส้นเท้าได้ จะลดอาการปวดนะคะ หมั่นยืดกล้ามเนื้อบ่อยๆด้วยนะคะ
ยังไงกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปทำตามกันนะคะ
ค่ะ หรือท่านใดที่ทำแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะคะ อยากจะปรึกษาเพิ่มเติมก็คือปรึกษานักกายภาพบำบัดใกล้บ้านได้นะคะ หรือว่าสนใจรักษาให้โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ หรือ add ไลน์มาที่ แอทบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ